ถึงไพ่ตัวอีกแล้วนะ
นั่ง นั่งสุดสาครตัวนี้บอก เก่งน้ำฟ้า
โอ้ยยังไงเลย เงาะปลา โอ้ยสวยแล้วกันเทหีเลยเงาะปลาฟังเป็นหีเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หุบเอาเด้อหุบเอาเด้อ
เป็นเรื่องไหนเนี่ยอะไรนี่เนาะ
สาวรำวงหุบเอาเด้อหุบเอาเด้อ
อันนี้เรื่องไหนเนี่ยอันคือมีลิงพวกเรื่องไหนอันนี้
นั่งอย่างน้อนี่เนาะ
น่าเสียดาวโอ้อันนี้เนี่ยนี่ รถจะเอาอีกรถจะนะ
อัน
ปกติรถจะนะกงามก็ดีชัว
อัน อันอันนั้นนั่งเฝ้านะเฝ้าหลายแต่งตัวบ้านแล้วอยู่เนาะ
โอ้เล่นเพลงเพลงนึงเอาเพลงไหนเราบัดเนาะ
นี่นี่จัดสองสองเพลงอันบัตรเหมานี่เมื่อกี้นี่ก็แล้วกัน
โอ้เดี๋ยวจะเล่นมีดเล่นผ้าจะเล่นมีดเล่นผ้าอันตราย เอาไพ่มานี่
พระโอ้พระอภิพระอภิมาใน
เดี๋ยวเดี๋ยวอัน มาแก้วดามา แยกแก้วดามา อันแขวเจ้าบานัน คอยได้ว่าผัวตบหรือว่าจะลกบาดใหม่ๆสินี่ อันแล้วบอกเพลงไหนเอาเพลงไหน สวยสวยอะไรนะ ก็มันได้ก็มันได้อะไรนะบังเอิญมันได้เออเอาบังเอิญมันได้ก็แล้วกันเนี่ยมิตรภูงามงาม มิตร อย่างนี้มิตรนางฟ้า โอ้เป็นแต่ทรมานทอดเกี่ยวหนามาเอ้ยเบ้าบ่ได้กันเจ้าว่า
บังเอิญ
บังเอิญมันได้ค่ะอ่ะไปเลยอาจารย์จ๋า
บัตรเหมาสองรอบนะครับจาก
บังเอิญบังเอิญเสียงไปแล้ว
คุณจอร์จบางจากนะครับ และเชิญบอลต่อเลยจ้า
ไอ้งอจ้าไอ้งอจ้า
เราจะน่ามันตะแลนหนีเนาะ
ว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวตลกอีหลี สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยอย่าชมว่าตัวเองสวยจะชมไม่เอาที่หน้า ชายคนใดที่มองข้ามตาเป็นเพราะวาสนาเราไม่มีคู่ไป ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากลงได้ก็สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ฉันยังพิสิบเอ็ดยังหกสิบเอ็ดเพราะเราได้กัน หนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อุ้ยไหนสวยไม่บอกเขามา อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากมาย แต่บังเอิญหน้าตาของเราไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่ต้องพบ มันก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่นักสืบ คนจะแสดงเพื่อเธอแต่เราน่ะเรือสวยแบบของแท้ ไอ้สิว่ามันนอกซาก็เป็นชื่อที่น่าอาน่า ไอ้พวกนี้มันก็เลือกแล้วโนสนโนแค่ อาตัวไม่แยกสยาม ไปไปไป สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่บอกเขาว่า ที่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากมาย แต่บังเอิญหน้าตาของเราไม่ได้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่บอกเขาว่า ที่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากมาย แต่บังเอิญหน้าตาของเราไม่ได้ แต่มันเถิดงามน้องแต่มันเถิดงามน้องแต่มันเถิดงามน้องน้องน้อง น้องปอสารพัด